สวัสดีครับแฟนหวยไทยทุกท่านนะครับพบ กันวันนี้ก่อนหวยออก1วันนะฮะ เรามาหา รัฐบาลไทยกันนะครับงวดวันที่16นี้นะครับ16กันยา68นะครับ อันนี้เดี๋ยวเน้นให้ดูนะ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สูตรที่1และสูตรที่2นะครับอันนี้คือ สูตรที่2นะครับ ฝั่งนี้คือสูตรที่1นะครับ สูตรที่2ได้แล้วครับเดี๋ยวเน้นตัวหนังสือให้เดี๋ยวมาดูสูตรที่1กันเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็5 0 6 3 5 6นะครับ2ตัวล่างเป็น3 1นะครับ5 6นะฮะ9 8 1 1 5 7 9 6 2 6 6 2 6 8 8อ้าวได้เลขเบิ้ลมา88นะครับ ฝั่งนี้เป็นเลขเบิ้ลนะ88นะครับ มาแนวแปลกนะ เบิ้ลเบิ้ล ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่5ตัวนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ1 3 7 4และก็0นะครับ จุดวินก็เป็น1 3 1 7 1 4 1 0นะครับ3 7 3 4 3 0 7 4 7 0นะครับ และ40นะครับ นี่ครับ ตัวชนไม่น่าชนนะฮะเลขไม่เหมือนกันเลยนะครับ เลขไม่เหมือนกันเลยนะฮะ งวดที่ผ่านมาก็ไปเข้าสู่ที่2นะครับ วันนี้ ต้องจับทั้งคู่นะ3งวดนี้ขอเล่นฝั่งที่2บ้างนะฝั่งที่2อีกนะครับ มี3มี ดึงมา2ดึงมา1ตัวมี3มี6มี5นะครับ มี0ไม่เหมือนกันเลยนะ มี1นะครับ3อะไรดีนะ3อะไรดี ถ้า3ก็จะมี3 7 3 1 3 4 3 0 0 1 1 3อันนี้คือความคิดผมเองนะ จากตัวโชว์ตัวอะไรต่างๆแล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ เป็น137นะครับท่านผู้ชมลองดูก็ได้ครับเผื่อ ชอบส่วนอื่นนะฮะในกรอบนี้นะครับ2กรอบนี้นะฮะ ฝั่งนี้เป็นเลข8นะครับฝั่งนี้เป็นเลข3ส่วนมากนะ13740นะครับ13740โอเคสำหรับวันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ ก็ลองพิจารณาดูไปด้วยกันร่วมกันนะฮะ วันไทยงวดวันที่16เดือน9 68นะครับ131737นะครับสำหรับ ชุดวินนะครับ โอเคก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เน้นดูในกรอบเอานะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะฮะ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะพบกันใหม่อีกทีวันหน้าของรัฐบาลไทยนะครับสวัสดีครับ